ไปที่สายต่อไปนะครับ คนที่นัดยานัดบ่อยๆเนี่ยจะอันตรายหรือเปล่านะครับเลยถามมาคุณสมนึกอายุ 72 ปีจากนครนายก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับได้ยินครับเชิญเลยครับ
ได้ยินอยู่ครับคุณสมนึก นี่คือกังวลใช่ไหมนัดยาบ่อย
ผม ใช่ครับนัด
อืม
ยานัด มา5-6 ปีแล้วครับ
แล้วทำไมต้องนัดนะครับเนี่ยผมสงสัยจังเลย
อ๋อ
ผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันว่า
<laughs>
อยู่ๆก็นัดยานัดเนี่ย
อืม
เออ
แล้วมันรู้สึกยังไงพอนัดเสร็จปุ๊บมันสดชื่นแล้วหรือยังฮะ
พอนัดจะนัดแล้วมันก็จะโล่งนะจะโล่งว่ามันื
อ ม
รู้สึกคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้อืม
เออมันไม่มีอะไรแล้วคุณไปนัดมันนะมันก็ติดเลยครับ
ครับ
มันก็จะโล่งไปเลยเพราะว่าในนี้มันจะมีทั้งพิมเสนมี สมุนไพรไทยเยอะแยะเลยที่จะทำให้
อืม
หายใจสะดวกนะ
ครับ
อืม
ทีนี้ข้อควรระวังก็คือ อย่านัดบ่อยอย่าเพิ่มจำนวนนะนัดวันละกี่ครั้งเนี่ย
นัดวันหนึ่งประมาณสัก4-5 ครั้งไปครับหมอ
4-5 ครั้งทุกวัน
ทุกวันครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรานัดให้มันน้อยลงได้ไหมคือเรานัดเพราะว่ามันหายใจไม่สะดวกหรือไงตอนที่เราจะเริ่มนัดตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันจะไม่มีผลเสียอะไรมากนะถ้าเราอย่านัดเยอะนะ มันเป็นสารที่
ครับ
ใส่อยู่ในนั้นนะเป็นยาสมุนไพรทั้งหมดนะโกฐสอโกฐ เชียงอบเชยพิมเสนยาฉุนปูนแดงทั้งหมดนั้นก็คือเพื่อจะให้มันโล่งขึ้นนะ
ครับ
ทีนี้ข้อควรระวังที่เรา ไม่ควรจะนัดก็คือถ้านัดแล้วมีอาการปวดหัวมีจมูกบวมแดงเจ็บต้องหยุดนะ
อืม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้อักเสบมากขึ้นในจมูก
ครับ
ลองเลิกนัดแล้วมา ดูสูดยาดมหน่อยได้ไหมมันจะเบากว่า ยาดมที่โล่งจมูกโล่งอ่ะ
ดมพวกไฮเทคพวกอะไรพวกเนี้ย
มันเป็นหลอดๆแล้วเราก็สูดดม
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราท้ายสุดถ้ามันยังไงเราเลิกดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ยังไงก็ถือว่ามันเอา ยาเนี่ยเข้าไปในโพรงจมูกอ่ะ
อืม
คือมันจะแก้อาการหวัดคัดจมูกจมูกโล่งนะ แล้วก็ลดอาการภูมิแพ้ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าใช้บ่อยนักนะ แล้วข้างขวดเขาให้นัดกี่ครั้งวันหนึ่ง
ครับ เขาไม่ได้บอกนะครับขวดไม่ได้บอก
นะ คืออันนี้มันเป็นสมัยมาจากประเทศจีนอ่ะ ราชวงศ์ชิงคน
นานแล้วใช่ไหม
มีเงินมีทองก็ว่างๆไม่รู้อะไรก็ทำยาสมุนไพรมาสูดแล้วก็ชื่นใจ
อือฮึ
ก็ติดกันมาแล้วมาประเทศไทยเราก็มาใช้ด้วย มันก็ถือว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายนะครับ
ครับ
ยก
ผม
เว้นว่า เราใช้นานๆแล้วมันก็จะมีความเสี่ยงการอักเสบของจมูกเท่านั้นเอง
อือฮึ
ขอเรียนถามคุณหมออีกนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ถามเรื่องไตครับ
เชิญเลยครับ
เมื่อวันที่ 20ผมไปตรวจค่าไตมา หมอนัด
ฮะ
ให้เจาะเลือด
ครับแล้วยังไงฮะ
ไตมี ขึ้นอยู่ 1.26 ครับ
อายุเท่าไหร่นะคุณอายุเท่าไหร่
อายุ72ครับ
โอเค พอรับได้เลยละ
มันอยู่ใน
1.26
stage ที่3แล้วเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวที่ คุณก็อย่าไปคิดว่าคุณอยู่ stage ไหนดิแล้วเราค่ากรองถ้าได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ากองมัน57นะ
อ๋อ57ก็อย่างนี้ ไอ้ค่าครีเอตินิน
ครับ
1.26 ก็พอรับได้คนอายุ70กว่านี่นะ แต่ว่าค่ากรองเนี่ย57ก็น้อยไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็ ถ้าค่ากรองเนี่ยมัน ต่ำกว่า15เนี่ยมันก็ต่ำกว่า30มันก็ไประดับ4ต่ำกว่า15ก็ไประดับ5ก็ต้องล้างไต ถ้าเราจะชะลอนะก็คือเราจะต้องไม่กินเค็ม
ครับ
แล้วก็เดินออกกำลังกายทุกวันได้ไหม
ได้ครับหมอ
เอาถ้าครึ่งชั่วโมงนะอย่างน้อยติดต่อกันนะ
ครับ
แล้วก็พยายามอย่ากินเนื้อสัตว์ใหญ่กินโปรตีนจากพืชพวกถั่วเหลืองเต้าหู้ นะโยเกิร์ต
ครับ
ก็พยายามกินถ้าจะกินเนื้อสัตว์ก็กินเนื้อปลานะ
ครับ ครับผม
เนื้อปลาแทนเนื้อหมูวัวควายนี่ไม่เอาละนะ
อ๋อ
ก็พยายามกินให้น้อยลงกินผักเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
อือฮึ
ไม่กินเค็มนี่สำคัญที่สุดเลยนะความดันคุณมีไหมเนี่ย
ความดันผม ไม่มีหมอผมกินยาลดความดันอยู่ครึ่งเม็ดครับ ความดันวัดได้112นะ
ก็ถือว่ามีแล้วกินยาลดความดันอยู่ก็ต้องไปตรวจดูว่ามีโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะหรือเปล่าหมอเขาตรวจหรือยัง
ไขมันตัวอื่นก็ดีหมดเลย เคยตรวจครั้งหนึ่งครับบอกไม่มีแต่คราวที่แล้วไม่ได้ตรวจ
ควรจะตรวจเขาเรียกว่าไมโครอัลบูมินนะ เพราะมันจะบางทีบางยาลดความดันหลายตัวมันทำให้
ครับ
ไตเรามัน ค่ากรองโปรตีนมันรั่วได้นะ เขาต้องเปลี่ยนยาลดความดันลงหน่อย
ครับ
เดี๋ยวหมอเขาจะให้เองขอตรวจไมโครอัลบูมินหน่อย คือ
ครับ
ไมโครคือเล็กๆอัลบูมินคือโปรตีน เล็กๆนะ ถ้าตรวจเจอเขาจะได้เปลี่ยนยาลดความดันให้มันปลอดภัยเพิ่มขึ้นจะได้ชะลอไตด้วยนะ โอเค
ครับ
ก็ยังพอรับได้นะออกกำลังกายหน่อยนะครับ
ครับผม
โอเคโชคดีครับครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ